พี่เก่งทำอะไรอ่ะพี่
มา
ทำอะไรอ่ะ
เบิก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 
ทอดปลาหมึก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาที่สำนักงานข่าว
ทอดปลาหมึกครับ ทอดปลาหมึกให้พนักงานนักข่าวกินครับ
วันนี้ท่านกรรมการนะครับ กรรมการสำนักงานข่าว ผอ. มาทำกับข้าวให้กินนะครับ ปลาหมึกแห้งนะ
หมึกแห้งหมึกแห้ง ถ้าเกิดไม่แห้งก็ต้องแห้ง
เก่งกรอบแล้ว
เอา
เสร็จเรียบร้อย
ร้อยนะฮะ โอเค
โอ้โห
ได้อีก ได้อีก ได้อีก
สวัสดีครับ บก. โอ้โห โอ้โห บก. แม่นครับ ชิงดำแล้ว นี่ยังไง
หลุมนี้ หลุมนี้ หลุมล่าง
เออ
หลุมล่างไป
โอ้โห
เฮ้ย อย่าลง
โอ้โห
แน่นอนจริง
ๆ โอ้โห แล้วจะลงยังไงอะพี่โอ
ตบตูดเปล่า
ตบตูด เมื่อกี้เนี่ยตบทีกันไม่โดนเลยครับ มาแก้ชิ่งแล้ว
โอ้โห
ไม้ใหม่ อันนี้เอาไม้ใหม่ เอาไม้ใหม่ กลางนะ
ครับ
โป๊ะ
โบ๊ะ โป๊ะ โอ้โห
โอ้โห ได้สองสองทีเลย ได้สองสองทีแล้ว แทงสองทีแล้วแทงไม่ลงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า เฮ้ย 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 ชิงดำแล้ว โอ้โห นี่ครับคนชนะ มาครับทุกท่าน มาทานข้าวด้วยกันที่สำนักงานข่าวครับ
อันนี้กติกาเขาเป็นอย่างนี้ ถ้าใครชนะนะ ใครชนะได้กินหมูชิ้นหนึ่ง คนแพ้ได้กิน
นี่ครับ ที่นี่สำนักงานข่าวนะครับ สำนักงานข่าวเรา นี่คือออฟฟิศ นี่คือออฟฟิศของเรา
แพ้ออกเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาบกเข้าศูนย์นะครับบกเข้าศูนย์ก็เลยเข้ามากัน
เดี๋ยวเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวกรรมการ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ